ที่จะมองผ่านกลับไปเฉยๆไม่เขาพาเพื่อนไปรักษาไปส่งโรงพยาบาลจนวันนี้ค่ะสุดท้ายกระบวนการรักษาผ่านไปเพื่อนเขากลับมาเป็นคนเดิมค่ะ
แม้ว่าความเจ็บช้ำจะกัดกินฉันความเจ็บเหล่านั้นไม่เคยจางฉันต้องอยู่ให้ไหวต้องเดินต่อไปแม้ไม่มีเธอ
โอ้แบบ
หลายคนเห็นคลิปนี้แล้วน้ำตาซึม
อันนี้คือตอนที่ไปเจอเนาะ
อ่ะอ่ะ ใช่คือถ้าเราไม่ได้รู้จักผู้ชายคนนี้เราก็จะมองเป็นคนเร่ร่อนคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คน
แล้วก็จะมองผ่านไปเลยไปไม่ได้ไปสนใจอะไรเขานะฮะ
ค่ะ แต่ผู้ชายคนนี้ไม่นะคะคุณผู้ชมและเรื่องราวเนี่ยถูกถ่ายทอดลงบน TikTok โดยผู้ใช้ account ชื่อว่าคุณกอล์ฟนะคะที่วันหนึ่งเนี่ยคุณกอล์ฟเขาไปเจอผู้ชายผมฟูๆแต่งตัวมอซอเดินไร้สติอยู่ข้างถนนคนนี้นะคะคนอื่นอาจจะมองว่าผู้ชายคนนี้เป็นบุคคลอันตรายเป็นบ้าไม่กล้าเข้าใกล้แต่คุณกอล์ฟเขาจำได้ว่าเนี่ยเป็นเพื่อนเก่าชื่อว่าแบงค์แต่แบงค์เพื่อนเก่าวันนี้กลายเป็นคนสติไม่ดีเดินเร่ร่อนอยู่ข้างถนนแบบนี้นะคะเขาในฐานะเพื่อนก็เลยเริ่มดำเนินการหาทางช่วยเหลือเพื่อนค่ะ
ครับ
โดยกอล์ฟเนี่ยถ่ายคลิปอัปเดตพัฒนาการนะคะของเพื่อนเขาเอาไว้นี่จังหวะที่ไปเจอนะคะตั้งแต่แบงค์เนี่ยเดินอยู่บนถนนไม่สวมรองเท้าผมเผ้ากระเซิง
อืม
คุณกอล์ฟเฝ้าดูเพื่อนหลายวันจนรู้ว่าเพื่อนแบงค์เนี่ยพักอยู่ไหน
อันนี้เป็นภาพเดิมนะ
อ่า
ภาพเดิมตอนที่
ยังเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนปกติที่ยังไม่ได้เป็นคนเร่ร่อนอะนะ
เป็นเพื่อนกัน
ค่ะ
อ่า
ค่ะทีนี้เขามั่นใจว่าแน่นอนใช่ละเพื่อนก็เลยเฝ้าดูอยู่นานละค่ะจนรู้ว่าอยู่ไหนยังไงเข้าไปพูดคุยซื้อน้ำซื้ออาหารไปให้ตอนแรกแบงค์นะยังไม่ให้กอล์ฟเข้าใกล้หวาดระแวงแต่กอล์ฟไม่ย่อท้อค่ะไปหาบ่อยๆแล้วก็ชวนเพื่อนไปรักษาคุณกอล์ฟไปช่วยประสานงานค่ะจนได้รถพยาบาลเนี่ยมาพาเพื่อนแบงค์ไปส่งที่โรงพยาบาลศรีธัญญา ทุกคนช่วยกันอุ้มแบงค์ลงเปลสนามแล้วก็ขึ้นรถพยาบาลพาไปรักษาค่ะแต่พอไปถึงโรงพยาบาลนะคะแบงค์กลับไม่ได้รับการรักษาเจ้าหน้าที่บอกว่าต้องมีใบรับรองโควิดก่อนถึงจะได้รักษาได้ค่ะ
อืม
ความพยายามที่คิดว่าทำดีที่สุดแล้วกลับต้องเจออุปสรรคปัญหาคุณกอล์ฟถึงกับต้องอัดคลิปด้วยน้ำตาคลอเบ้าระบายความอัดอั้นตันใจนี้ ไปชมบางช่วงบางตอนค่ะ
คนสติไม่ดีอ่ะ จะ อัปเดตวันนี้คือ ทางโรงพยาบาล ได้ให้ไปตรวจโควิด แต่ ต้องให้ผู้ป่วยเดินขึ้นไปคนเดียว ไอ้ คนสติไม่ดีอ่ะ จะเดินขึ้นไปได้ยังไงวะ แค่อยู่ที่บ้านเนี่ยเรียกให้เข้าบ้าน ยังพูดไม่รู้เรื่องเลย ถ้าถามหน่อยจะให้เดินขึ้นไปบนโรงพยาบาล เดินเข้าไปในห้องให้แหย่จมูก จะทำได้เหรอ คือการถ้าบล็อกไปใส่เปแล้วบล็อกคอไป หมอห้ามเขาไม่ตรวจให้ แล้วทีนี้จะทำยังไงวะ
เป็นความอัดอั้นตันใจของคุณก๊อฟที่อยากจะช่วยเพื่อนอ่ะอยากจะรักษาเพื่อนอ่ะ
อืม มันก็จริงนะก็ก็ลำพังเรียกมาคุยยังไม่คุยเลยแล้วจะไปให้เขาเดินคนเดียวไปตรวจโควิดจะทำยังไง
เออ เออ อ๋อนั่นน่ะสิคะแต่ว่าทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีอะค่ะล่าสุดเนี่ยทุกขั้นตอนผ่านไปเรียบร้อยแบงค์เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลจนความจำเริ่มกลับมาค่ะคุณก๊อฟก็มีการอัปเดตพัฒนาการของเพื่อนอยู่ตลอดเวลาจากวันแรกที่พูดจาไม่รู้เรื่องสติเลื่อนลอยหลังรักษาเพื่อนแบงค์ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสคุยรู้เรื่องแล้วค่ะ
เออ ครับ อืมเขาวิดีโอคอลคุยกันตลอด
อืมเนี่ยค่ะมีการพูดคุยกันเริ่มจำเพื่อนได้เริ่มคุยรู้เรื่องล่าสุดแบงค์ออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะพร้อมกับกลับบ้านแล้วโดยคุณก๊อฟก็พาลูกชายของแบงค์เนี่ยมารับพ่อกลับบ้านเดี๋ยวดูภาพความประทับใจแรกนี่นะ
อืม เนี่ยเริ่มคุยได้แล้ว ใช่
นะคะ
นี่เนี่ยภาพเนี้ยน้ำตาจะไหลคุณผู้ชม
เออ เนี่ยค่ะ
คนละคนเลยนะ
ใช่แล้วก็มาเจอลูกอีกครั้งหนึ่ง
แล้วเอาเสื้อเหมือนเสื้อทีมอ่ะเหมือนกันให้ใส่ด้วย
อืมแล้วเพลงเนี่ยดูสินะคะเป็นภาพความประทับใจจริงๆจากชายเร่ร่อนในวันนั้นหนึ่งเดือนถัดมาคุณก๊อฟได้เพื่อนเก่าคนเดิมกลับมาค่ะโพสต์สุดท้ายคุณก๊อฟได้โพสต์เอาไว้บอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ขอบคุณทุกอุปสรรคที่ทำให้รู้ว่าเพื่อนสำคัญแค่ไหนอยากให้ทุกคนดูแลคนที่คุณรักให้ดีๆอย่าปล่อยให้เขาโดดเดี่ยวนี่คือมิตรภาพจากเพื่อนถึงเพื่อนเราและนายเพื่อนกันตลอดไป
ดู เออ อืม
อืมประทับใจจริงๆนะคะ
สุดยอดสุดยอด